สวัสดีครับ ผมก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องทัดซ่าพาจ้วดพี่น้อง มื้อนี้แซ่บนัวครัวทัดซ่าของเฮาก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะครับผม บรรยากาศยามแลงๆนะครับ มื้อนี้ก็ได้เนื้อใหม่ๆสดๆมาจากตลาดพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดลาบเนื้องัวแซ่บๆขมๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่ามื้อนี้ หลังจากได้เนื้อมาเฮาก็มาหั่นพี่น้อง มาซอย อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว เฮาก็ซอยสิตอนน้อยๆจักหน่อย พอแซ่บๆนี่ล่ะพี่น้อง เอา เฮาก็ซอยผ้าขี้ริ้วไปพี่น้อง ได้มาบ่หลาย มื้อนี้ได้ซื้อเนื้อมาประมาณครึ่งกิโลครับ เอา เฮาก็ได้ผ้าขี้ริ้วแหน่ ได้ตับแหน่ แล้วก็เนื้อ โอ้ สดอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ว่าแต่อันนี้มาใหม่ๆสดๆว่าซั่น หลังจากซอยเรียบร้อย เฮาก็มาซอยเนื้อเด้อบาดนี้ นี่สิตอนสิใหญ่ๆแหน่จักหน่อยล่ะ มักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บเนาะ เอา เฮาก็ซอย ซอยเนื้อไป โอ้ สีแดงจึ่งขึ่ง สดขนาดตั๊วล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับสายเนื้อผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนะครับผม เอา เฮาก็ซอยเนื้อไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่เฮาก็ซอยตอนสิปมๆแหน่จักหน่อย เขาเอิ้นซอยหยังน้อ ซอยห่างหรือซอยถี่อิหยังก็ว่ากันไปละ เอา ซอยไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ย สีแดงขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดนี้ล่ะ ซอยจุ๊แจ่วขมๆคือสิคักเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง หลังเลิกการเลิกงาน เฮาก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าหั่นแหละครับ นี่แบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ไปไสมาไสก็ โอ้ย บ่ลืมอาหารอีสานบ้านเฮาตั๊วล่ะ นี่หลังจากซอยเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็มาใส่หม้อพี่น้อง นี่เอาหยุมใส่หยุมใส่ว่าซั่น บาดหลังจากนั้นก็สิมาซอยตับ ตับก็ได้มาบ่หลาย เขาให้มาหน่อยหนึ่ง ตับก็ โอ้ สดขนาดเด้ล่ะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย ตอนสี่เหลี่ยมลูกเต๋าว่าซั่น จัดไป ตอนใหญ่ๆตั๊ว ซอยไปพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สดขนาด ตับเด้งดึงๆพุ้นตั๊ว หลังจากนั้นเฮาก็มาใส่หม้อพี่น้องบาดนี้ นี่ล่ะ ถิ่มลงไป ถิ่มลงไป โอ้ พุ้นนะ สุดยอดขนาดเด้ หลังจากนั้นเฮาสิมาทำการปรุงพี่น้อง เอาใส่บักพริกลงไป พริกป่น 2-3 ช้อนก็ว่ากันไป ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ขาดบ่ได้แม่นผงนัวครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องเอ้ย เอาน้ำปลาจักทัพพีหนึ่ง แล้วก็ขาดบ่ได้เด้นี่ บีขมๆใส่ลงไปครับผม นี่แล้วก็ผักหอมนี่แหละครับ หัวหอม หอมแดง เฮาซอยไป เฮาก็ใส่ลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงมันเข้ากันพี่น้อง คนเข้าไปครับผม นี่คนคูเร่คูเร่เข้าไป นี่แหละครับผม คนหลังจากนั้นเฮาก็ใส่เลือดลงไปหนึ่งถุง แล้วก็ตามไปอีกถุงที่สองพี่น้อง ใส่สองถุง เลือดหลายๆแซ่บๆพี่น้อง เอาคนคลุกเคล้าให้เลือดให้เครื่องปรุงมันเข้ากันพี่น้องเอ้ย สีแดงจึ่งขึ่งเป็นตาแซ่บขนาดนั้นนะ เอาสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย นี่แหละ พุ้นนะ สดใหม่ๆ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยล่ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มาตักใส่จานพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะครับ มื้อนี้ลาบงัวขมๆ บายแซ่บนัวครัวทัดซ่านะพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม บาดนี้ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาโซ้ยคำใหญ่ๆ บ้ามเข้าให้ อื้อหือ สุดยอดมากเลยว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ